โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้น้องบีลีฟมารีวิวอะไรครับ ผลไม้ ผลไม้อะไรอ่ะ ผลไม้หั่นเหรอ โอ้โห เอาเลยครับ เปิดเลย เปิดเลยครับน้องบีลีฟ มันเปิดยากเหรอครับ อ่ะ ถ้างั้นน้องบีลีฟต้องนับก่อน หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าโอเค นับได้แค่ห้า เอาเปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย ครับลูก แกะเลย โอ้โห มีอะไรบ้างนะ อันไหนแตงโม แตงโม อันไหนแตงโมนะ อ่า เอาจานวางก่อน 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 มีอะไรบ้างนะ โชว์สิ โชว์สิ โชว์ อ่า โชว์สิ โอ้โห โอ้โห หั่นได้ไหมครับเนี่ย ได้ไหม แตงโม แตงโม หั่นเร็ว โอ้โห เป็นพ่อครัวเหรอ ชอบไหมครับ โอ้โห ทำไมหั่นแตงโมได้สวยงามมากมายขนาดนี้ อันนั้นคืออะไรอะลูก มะม่วงเหรอ ไหนดูดิ ขอดูใกล้ๆดิอะไร อันนี้คืออะไร มะม่วง mango อุ้ย orange orange โอ้โห โอ้โห orange ส้ม อ่า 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 วาง วาง หั่นเสร็จแล้ววาง วางนอกชามก็ได้มั้งลูก วางนอกจานก็ได้มั้ง อ่า โอ้โห ต่อไปอะไรครับ banana กล้วย banana โอ้โห บิลิฟเก่งจังเลยอ่ะ บิลิฟหั่นได้เหรอ ได้ไหมครับ ครับ อ่า อันนี้อะไรครับ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ โอเค ไม่ให้แม่พูดเยอะเหรอ อ๋อ ตานอนอยู่ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ มีอย่างนี้ด้วยนะครับ มีอย่างนี้ด้วยนะ เต้น โอ้โห แล้วคุณยายล่ะ อ๋อ คุณยายก็นอนเหรอครับ อืม อะไรครับ โอ้โห ตัวเองไม่เล่นไม่ดังเลยเนาะ ตัวเองก็เล่นดังเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห พอยังเนี่ย หั่นพอยัง ถ้างั้นขอตัวเพื่อนๆไปเล่นก่อนได้ไหม บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องน้อง Believe ด้วยนะครับ